สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมานำเสนอหญ้าเทียมนะคะเป็นเกรดตัว2 เซน 11 เข็มนะคะไม่ใช่ตัวที่เป็นตารางเมตรละ90 บาทนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเกรดใหม่นะคะเป็นตัวตารางเมตรละ120 บาทม้วนละ 4,900 บาทนะคะตัวนี้จะมีความ ใกล้เคียงกับตัว160 บาทนะคะจะต่างกันตรงที่ฝีเข็มแล้วก็ตาข่ายเสริมด้านหลังนะคะสีเนี้ยจะเหมือนกันเลยนะคะนี่จะเป็นตัวนี้นะ นี่จะมีความใกล้เคียงกับตัว160มากๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะถ่ายวิดีโอแยกให้อีกทีนะคะนี่นะคะหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ หนูยังไม่มีหญ้าตัวอย่างให้ดูนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ ตัวนี้ก็มีรูระบายน้ำเหมือนกันนะคะสีหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจะใกล้เคียงกับเกรดตัว160มากๆเลยนะคะตัวนี้ นี่จะเป็นเขียวๆประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นหญ้าที่ขายยังไม่หมดนะคะที่เหลือจากบนชั้นนะคะ สีมันจะเขียวนะคะดูอย่าง2ตัวนี้ตัวนี้จะเขียวกว่านะคะอันนี้เป็นเกรด3เซน11เข็มนะคะอันนี้2เซน11จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เส้นหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ โอเคนะคะที่ถ่ายวิดีโอแยกให้ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะสีหญ้าก็จะเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็พื้นหลังก็จะมีความใกล้เคียงกับตัว160นะคะแต่แค่ไม่มีตาข่ายเสริมเพราะว่าตัวนี้เป็นเกรดในร่มนะคะตัวนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้เพื่อแบบใช้งานกลางแจ้งอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะแล้วก็ไปสาขาอื่นเราก็อยากได้หญ้าตัวนี้นะคะแจ้งเขาว่าตัว2เซน11เข็มตัวตารางเมตรละ120 บาทหรือว่าจะเอาม้วนก็แจ้งเขาว่าม้วนละ 4,900 บาทนะคะ